กันโชเป็นสารกลุ่ม หนึ่ง บี ออร์กาโนฟอสเฟตกลุ่มนี้ครอบคลุมเพลี้ยไรได้กว้างแต่เด็ดอยู่อันนึงครับไล่กระรอกได้ สวัสดีครับผมโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยวันนี้ผมจะมารีวิวในตัวของกันโชเป็นสารกลุ่ม หนึ่ง บี ออร์กาโนฟอสเฟตตัวนี้คือแฟนโทเอตกลุ่มนี้ครอบคลุมได้เพลี้ยแป้งหนอนเจาะมอดเพลี้ยไรได้กว้างแต่เด็ดอยู่อันนึงครับไล่กระรอกได้แถมกลิ่นเหม็นเนี่ยไม่ต้องถามหมอเลยครับแต่ตรงๆเลยครับยิ่งยามีกลิ่นเหม็นก็ไล่กระรอกได้ดีรวมถึงป้องกันกำจัดได้ในเรื่องของเพลี้ยแป้งพวกหนอนจงหนอนเจาะต่างๆได้อันนี้สามารถนำตัวกันโชไปใช้ซึ่งหลายๆท่านก็นำไปใช้อยู่แล้วตัวนี้อัตราการใช้อยู่ที่ สองร้อย ซีซี ถึง สามร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นไปได้ทุกจุดใบผลต่างๆเพื่อลดปัญหาในเรื่องของเพลี้ยหนอนโดยเฉพาะไล่กระรอกครับโค้ชตู่แนะนำเลยครับตัวนี้ตัวกันโชครับเฟนโตเอตดีมากๆครับเยี่ยมมากๆใช้เฟนโตเอตเลยครับตามอัตราครับ